สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นไม้ของเรานะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่ากำลังต่อเติมบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูว่าแต่ก่อนเป็นยังไงนะ นี่ต้นไม้เราก็เลยต้องขออนุญาตโครงการเอาออกไปไว้ข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่นะคะ เราก็เลยต้องย้ายต้นไม้นะคะ จากในบ้านเรานะคะ ออกมาอยู่ตรงนี้นะ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเราขออนุญาตโครงการแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะล้ำที่ออกมานิดนึงนะ นี่เราจะมาดูผักสลัดนะคะ หน้าร้อน แล้วก็ไม่มีสแลนไม่มีหลังคาอะไรเลยนะคะ โดนแดด 100% เต็มเลย ก็คือปัญหาก็คือผักสลัดเรานะคะ มันก็จะขาดน้ำแหละ เพราะว่าเนี่ยแดดร้อนๆแบบเนี้ยเราไม่ได้ มีน้ำพรมนะคะ ผักสลัดขมค่ะ อันนี้บอกได้เลย นะคะ ผักสลัดขมนะ ลองชิมแล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องรอถึงอายุเก็บมันนะ เนี่ยเดี๋ยวต้นพวกนี้จะเก็บเลยนะคะ เก็บตอนที่มันยังไม่แก่มาก เพราะมันขมนะ มันขาดน้ำนะเนี่ย เมื่อเช้ารดน้ำสะชุ่มเลยดินแห้งเหมือนเดิมนะคะ นี่อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ก็คือ ที่บอกใบเหลืองค่ะ ไม่ได้ขาดแร่ธาตุอะไรเลยนะคะ โดนแดดเยอะค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ อันนี้ไว้ข้างในหน่อย ก็ยังขาวๆซีดๆเห็นไหมมันโดนแดดเยอะ นะคะ อันนี้พวกผักสวนครัวต่างๆนะคะ มีใบมะกรูด สะระแหน่ ก็มีกะเพราโหระพานะคะ นี่ เคลเรานะคะ จากที่สวยๆเนี่ยออกเหลืองหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ยิน เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ ที่อายุประมาณ50 กว่าวัน ประมาณ 55 วันนะคะ ซึ่งเราย้ายจากกระถาง 8 นิ้วนะคะ มาใส่กระถาง 10 นิ้วที่เราจะเก็บเอาไว้นะคะ ว่าจะมีเมล็ดพันธุ์ให้เราหรือเปล่า นะคะ เราก็จะใส่ ปุ๋ย ทุกอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย 1 กำมือทุกอาทิตย์นะ ปุ๋ยหมัก เนี่ย เคลต้นนั้นก็ใบยอดเหลืองเหลืองเหลืองนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆปลูกผักสลัดนะคะ ถ้าเกิดโดนแดด 100% แบบนี้นะ แนะนำให้มีสแลนนะคะ บังไว้หน่อยนะคะ หรือไม่ก็ รดน้ำในช่วงบ่ายๆให้เขาหน่อยก็ดีนะคะ แต่ว่านี้เราไม่ได้มีเวลาทำนะ แต่วันนี้อยู่บ้านก็เลย มาถ่ายให้ดูนะว่าเนี่ยแดด แรงๆเงี้ยเราปลูกไว้แบบไหน นะคะ เดี๋ยวข้างในเสร็จแล้วค่อยย้ายกลับเข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้นะคะ ว่าผักสลัดเวลาโดนแดดมากๆมันเป็นยังไงนะคะ คือไอ้สวยมันสวยแหละ แต่ว่ารสชาติมันขมนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ